นี่คือการจุดเทียน
ถวาย
ถวาย
หลวงปู่
ว่าไปจารย์
ในตำนานหลวงปู่พาจุดที่บ้านลุงตรงปาเน็บ12 เล่ม
นี่คือการจุดเทียนในตำนานนะครับ
พาจุด ที่บ้านลุงตรง
หลวงปู่สวงพาจุดบ้านลุงตรงปาเน็ตคือบ้านที่ท่านเคยอยู่ที่บ้านจุบกนะฮะอยู่ใกล้ๆกับ กระท่อมต้นมะขามนะฮะนี่
ต้นมะขาม
ท่านจุดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
ก็ไม่ทราบท่านให้จุดเสร็จแล้วมันก็ดับช่วงไหนเหลือเท่าไหร่เลขมันออกช่วงนั้นหัวเราะกัน
ดับ
เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
อ๋อดับเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
เลขมันออกตามนั้น
ออกตามนั้น
นี่
นี่คือจุด12เล่ม
12 เล่ม
12เล่ม เทียนนี้คนที่เกิดพ.ศ. 18 เอามาถวาย
ครับมาถวายเนื่องในวันเกิด
ถวายนานยังครับ
ถวาย เกือบเดือนแล้ว
เกือบเดือนละอ๋อมาทำบุญ เขาถวายกี่เล่ม
แพ็คหนึ่งเลย
อ๋อแพ็คหนึ่งอ๋อแต่จุดแค่12
ครับ
เนี่ยบรรยากาศยามค่ำคืนเรานั่งคุยกับ อาจารย์สาโรจน์นะฮะ นะพี่นู้นอยู่ฝั่งนู้น นี่ฮะนี่ก็ที่นอนของอาจารย์จะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ ท่านนอนแบบนี้ฮะกระท่อมของท่านนี่กระท่อมชื่อท่อมอะไรเนี่ย
กระท่อมวัดใจ
กระท่อมปัจจัยถ้ากระท่อมตาเต็งไม่โต๊ดกระท่อมเดียวดายวังเวงวังเวงกระท่อมวังเวง
วังเวงวังเวง
เนี่ยฮะ นี่ คือนี่ก็คือ ย่างปลาไว้ถวายหลวงปู่ตอนเช้านั่นเนี่ย นี่ฮะ ตรงนี้ก็หมก ไอ้มันไว้นี่อย่างนี้มีพี่หนุ่มหมกมันไว้อยู่
มัน
มันเทศ นี่ก็คือ เราได้มานอนตรงนี้โดยที่ ไม่ได้ตั้งใจมาแต่แรกครับ ก็ ไปดูไพ่มาไปดูหมอดูมา แล้วเขาทักว่า ควรจะย้ายที่นอนบ้างหลวงปู่ หลวงปู่อยากให้ไปนอนกระท่อมอื่นบ้าง ก็เลยย้ายตรงนี้ที่แรกนะครับตั้งแต่สร้างกระท่อมมาเมื่อไหร่ครับอาจารย์
สร้างเมื่อ4 ปีที่แล้ว
4 ปีที่แล้วนะฮะ ยังไม่เคยมีใครมานอนฮะ บังเอิญหรือยังไงที่พี่หนูเนี่ยซึ่งเป็นศิษย์เอกแล้วก็เชื่อว่าหลวงปู่นั่งรถกับพี่หนูไปไหนตอนไหนเนี่ยตลอดเนี่ยคือ เชื่อกันในบรรดาศิษย์ใกล้ชิดนะว่า รถคันนี้ไปไหนคือหลวงปู่สวงไปด้วยเพราะฉะนั้น วัน
มางวดที่แล้วก็มากระท่อมนี่แหละเจ้าของกระท่อมฟางไม้ไผ่ไป3
นะ
ลำ ออก303
นี่ฮะ ไอออกไม่พอโทรไปบอก แต่ไม่ได้ซื้อกัน เจ็บช้ำเจ็บช้ำช้ำหนักช้ำหนัก ช้ำหนัก พองวดนี้ก็ ยัง พยายามจะลงคลิปให้ทันเนี่ยเดี๋ยวจะไล่ลงวันนี้ มีเน็ตแรงนะมีตัวนี้มีเน็ตก็เดี๋ยวจะลงทยอยลงช่วงที่ผ่านมานี่ จะไล่ลงนะเขาดูจะได้กี่คลิปไม่รู้นะเผื่อท่านจะเอาไปเคราะห์หวย นะครับ ก็คือ ขอ ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้คลิปใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาด นะครับมาเที่ยวมาชมดูดีเยอะนะครับแล้วก็บอกต่อแชร์ต่อด้วยนะฮะ นี่คือเรื่องราวของ ศิษย์ผู้เคยติดตามใกล้ชิด นะครับ อาจารย์สาโรจน์เนี่ย วันท่านเป็นครู เวลาวันศุกร์ เนี่ยท่านจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปละไปหาหลวงปู่ที่ตามกระท่อม แล้วไปนั่งห่างๆนะไปคอยจด เพราะว่าถ้าไปนั่งใกล้ๆเดี๋ยวหลวงปู่ขอสมุดเอาไปเผาไฟทิ้ง เพราะฉะนั้นนั่งสังเกตการไกลๆแล้วก็จดเรียนมากครับ ไปกี่ลังนะอาจารย์จดไว้เนี่ยทั้งหมด
3 ลัง
3 ลังฮะ
ปลวกกินไปลังหนึ่ง
ปลวกกินไปลังหนึ่งแล้วให้ใครไปลังหนึ่งนะ
ฝ่ายพระยาดิศักดิ์
อยู่ที่ไหนครับ
วัดราชบุรณะกรุงเทพ
โอ้นั่น ประมาณกี่เล่มอาจารย์ถ้าเป็นสมุดนะ
โอ้ไปทำหนังสือหนึ่งเล่ม ทำเป็นหนังสือตำนานคานไม้หาม
อ๋อของ
เขียนจาก ตำนานนี้ทั้งหมด พระอาจารย์ดิศักดิ์เป็นบรรณาธิการ
อ๋อ
ผมเป็นผู้ช่วยบรรณาธิการ
อ๋อ
ชื่อหนังสือว่าตำนานคานไม้หามพิมพ์เมื่อปี56 55ฮะ
อ๋อ นี่ครับคือเรื่องราวหลวงปู่สวงเนี่ยเราจะอันนี้คือสายแท้ๆสายที่เคยติดตามจริงอยู่จริงเมื่อ ปี39ถึง43ครับช่วง 3-4 ปีนี่คือลูกศิษย์สายหนึ่งที่ ช่วงโด่งดังครับเป็นช่วงที่หลวงปู่โด่งดัง แล้วก็อาจจะมี สายหนึ่งที่ว่าก่อนโด่งดังนะที่ผมจะพาไป พบมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงเดี๋ยวค่อยๆทยอยเล่านะฮะ อันนี้จะเป็นสายที่
ลูกกอด
ยุคก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมียุคโบราณแล้วก็เรื่องราวที่ว่าท่านเคยไปมีเรื่อง ลึกลับพิสดาร ปาฏิหาริย์อะไรเยอะแยะครับ นะครับเดี๋ยวจะมันก็ค่อยมีมาเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่านะฮะท่านอาจจะ ไว้เปิดฟังเวลาทำงานหรือว่า เวลาขับรถนะผมเคยขับรถแล้วผมชอบเปิดฟังเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่สวงหรือว่าเรื่องราวของอาจารย์ยอดนะฮะ ในวันนี้ก็คลิปนี้ตั้งใจอาจจะอัดยาวนิดนึง นะครับ ก็อย่าลืมนะกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ ครับนี่มาเดี๋ยวก็ อาจจะมีเรื่องเล่าเดี๋ยวคุยไปอะไรไปแบบนี้นะครับ